เอาครับ หลังจากที่เราได้เบาะใหม่ครับ เบาะใหม่ครับผม เดี๋ยวเราจะ ใส่คุณปู่เดี๋ยวจะลองใส่ดูว่า เบาะใหม่ของช่างวัดเนี่ยจะ เออ เดี๋ยวโดย ช่างเอี้ยงครับผม ตอนนี้กำลังถอดเบาะออกครับ เดี๋ยวจะทำการติดตั้งเบาะใหม่ครับ โอ้สุดจัดเลยครับ เดี๋ยวจะรู้เองครับเดี๋ยวรู้เอง ว่า เจ้าเบาะนี้จะติดตั้งนี่จะสวย
ก็รีวิวเขารีวิวแล้วก็รีวิวมั้ง
เอา นี่ครับผม จัดเบาะชุดใหม่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ
นี่ครับบอกเท่จัดนะครับบอก
โอ้ เบาะนี้นี่ถ้าไม่
โดเลยครับบอกโดเลย คุณป้าขอซื้อเอาขอลูกพี่มาจะมาใส่รถเกี่ยวด้วยนี่ใส่นี่ครับ
<laughs> เจ้าของให้ทั้งเสียดายครับ
เสียดายอีหลีแหละครับ
คิดแล้วคิดอีกแต่ก็
นี่ครับตัวแรงของผมครับ
<laughs> ครับ
สินเจริญครับ ปีนี้ต้องทำยอดนะครับ
เอาครับ เอาออกแล้วครับ เจ้า
อยากได้เบาะงามครับอยากได้เบาะงาม
พนักพิงคู่ใจครับนะตอนนี้เราก็จัดให้ใหม่เลยครับ เอางั้นเลยแหละ
โอ้ว่ะ
ต้องแบบนั้นเลยครับ
ใส่ได้ไหมน่าจะได้อยู่มั้ง
ได้ได้อันนี้ก็แท่นสิบล้อเหมือนกัน
ได้ไม่ได้
มันจะคันน็อตตรงนี้ได้ไหมวะ
เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะครับถ้าไม่ได้ต้อง
เราจะคันน็อตตรงนี้ได้ไหม
ขึ้นโครง
เนี่ย
เอาละครับ
คันน็อตมันจับใน
เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
เอาครับว่าใส่ได้ไม่ได้
ได้ไหม
แม่งเลย
หืม ฮะ ว่าไงลูกพี่
ถึงไหม
ลุ้นครับลุ้น
กระเทิบมานี่อีก
ไปดูใกล้ๆครับ
มีถึงฐานฐานแคบ
บอยเพชรไหม
เชื่อมเลย
อืมแต่ตัวนี้นะถึงแต่แต่แต่ฝั่งนี้นะไม่ถึง
ต้องวิ่งเล็กผ่านมาเนี่ย
ข้างหน้าถึงป่ะ
ขึ้นมาได้
แต่ฝั่งนี้ไม่ถึง
เดี๋ยว ตั้งไม่ได้มันจะเป็นตั้งเล็กเป็นเล็กนี่เดี๋ยวก็จับน็อต
ยังขยับมันอีกดิ
ไม่ได้ดิ
ให้หน้าได้หลังไม่เป็นไรหลังจับเหล็กเลย
เออ
หลังจับเหล็กขาดขึ้นมา
ได้ต้องขาด
ไม่งั้นก็เหล็กแบนพาดเลยมันก็ได้
เออเจาะรู
เหล็กแบนพาดนี่ไปนู่นไป เอาเหล็กแบนพาดพาดเดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยเลี้ยงเบียร์ดอก
เอา จัดไปจัดไป
มัน
ข้างหน้า
ตัวนี้น่ะ มันต้องทำมันคันน็อตไม่ได้ดิ
ไหน
นี่ เราเป็นนี่มันขันรถไม่ได้มันจก รู้รู้รู้นี่มั้ง รู้นั่นก็รู้นั่นน่ะ
ตอนนี้วิศวกะกำลัง
ไหน
นี่รู้นี่ไม่ได้แล้วนี่ เออ
ประมาณการ
นี่รู้นี่ได้แล้ว
อ่า
รู้นั่นได้ไหม
การติดตั้งเบาะเจ้าคุณปู่ครับ
มันมันเพราะมันไปหมด เข้าใจไหม
ไปนู่นก็ต้องเจาะรูใหม่ดิ
เจาะรูใหม่เลย
เออ
อ๋อเออเนี่ย ย้ำ
เอา
เราจะวัดเราจับรถสลัมเมตรให้ชนขอบเหล็ก เดี๋ยวเล็กมาใส่ชนนะ
ขึ้นแล้ว
ฮะ ชนยัง
ขึ้นแล้ว
เอาขอบคุณไปยัง ช่างต้อมด้วยนะครับแล้วก็
ยี่สิบ
ช่างเอี้ยง สุดหล่อของเรานะครับ
ครับ
ร้อนร้อนตอนนี้ร้อนครับ
นะ นี่ วางแบบตั้งแต่ต้นเลยครับนะ
ตัดจบ
เอาสรุปว่าไงช่างเอี้ยงต้องทำยังไง จากการประเมินสถานการณ์ ต้องเจาะตรงไหนอีก
เจาะรูนี่ครับ
อ๋อตามที่มาร์กไว้
เจาะรู
อ่า
ตอนนี้ก็เด็กยิงยาวไปเลย
อืม
เจาะรู เจาะรู
เอารถไปโคขึ้นนี่มันจะไม่พังหมดเลย
ฮะ
รู้แน่นอน
ราคาได้พุ่งเลยครับ ปาไปเกือบสองแสนห้าครับ
งามงามครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ดูบอกดูบอก
เอาครับ เอาจริงเลยครับช่างต้อม
วันวันไหนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไปเอารถช่างต้อมครับ
ช่างต้อมก็จัดจัดรถมาใหม่เหมือนกันนะครับ
วันเสาร์วันเสาร์ช่างต้อมจัดรถใหม่สินเจริญเหมือนกันนะครับผม
โอ้ยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะมีแต่เท่าแก่เลยนะเสียทั้งนั้นเลยนะ โอ้
รอชมได้ครับ
รอชมได้นะครับ เดี๋ยวพี่สุริยาอะไรนะ
ปลาออกก็ว่ามันคันรถได้เลยเปล่า
จะไปถ่ายลงเหมือนกันหรือเปล่า สุริยาอะไรคนกลางอะไร
ไปด้วยกันไปด้วยกันแหละ
อืม
สุริยาปนกลางครับผม ช่างขอขอถ่ายนะครับบอก
เอาเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
งามไหมครับ
โอ้โห
เอฟ ซี เอฟ ซี เป็นไงครับช่าง
โอเคได้แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยครับ
ช่างเป็นไงครับ โอ
แก้วแก้ว
้
เอาเดี๋ยวยังไม่ได้
งามงาม
ไหนก็จะขีดเลื่อนมาลึกขีดดิ
ลองเดี๋ยว
งามจัดครับงาม
นี่
สุดจัดเลยครับพี่น้อง
มาได้อีกกี่ได้อีก
งามหลาย
เอาไฟมันขีดมาได้
ภาคอีสานเรียกว่างามไหล
งามแห้ง
งามภาคกลางเขาบอก
พูดเนาะ
ถ้าถ้า
โดนครับโดน
ถ้าเขมรล่ะ
ยี่มาเท่ากันเนี่ย
ละออละออ
เกียร์จะนับ
เกียร์ละออจะนับ
เกียร์จะนับนี่แปลว่าอะไรครับเนี่ย
ดีมากมาก
เนี่ย
ครับ อ๋อ เมื่อกี้เป็นไรพี่แก้ไขอะไร
ไหนครับ
เมื่อกี้
เอ่อทำแท่นขาใหม่ครับ
ทำแท่นขาใหม่นะครับ
ครับ ขาไม่ถึง
ไหน
เฮ้ยคุณคุณดูก่อน
ลงเลยเลย
ดันมา มา นี่อะไรกัน ทำมานาน คาร์บอน
ตอนนี้ก็
สองจะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวดูสองคันนี้มีไหม
ติดตั้งเบาะ อยู่นะครับนะ
มีไหม
กำลัง
สองที่นี่มีไหม
ใส่น็อตใส่อะไรเดี๋ยวก็จะได้ดูกันว่า
คันนี้น่ะ
จะนั่งได้สบายไหมนะครับ
คืออะไรนะ สอง
ตอนนี้ก็
สองจะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวดูสองคันนี้มีไหม
ติดตั้งเบาะ อยู่นะครับนะ
มีไหม
กำลัง
สองที่นี่มีไหม
ใส่น็อตใส่อะไรเดี๋ยวก็จะได้ดูกันว่า
คันนี้น่ะ
จะนั่งได้สบายไหมนะครับ
คืออะไรนะ
เอา เดี๋ยวเราจะมาดู เบาะใหม่ของเจ้าคุณปู่ครับผม งามบองามบอ
ไม่เหลือแล้ว
โอ้ยเอาเอาตัวนั้นมาใส่อีกไป
งาน
ตัวพันน่ะ
โอ้เจ้าตัวนั้นตัวงามเลยสวยเลย
<laughs>
จริง
เอองามแล้วครับ
เดี๋ยวไปดู
งาม
เฮ้ยโอ้โห
แจ่มแมว
เอาลองขึ้นดูเจ็ดพุงไหม
เอา เอาลองขึ้นดู
ลองนั่งดูเถอะ
เยอะเยอะลองนั่งดูดิ
เอาลูกพี่ลูกพี่
ยังนั่งดู
เนี่ย
เจ็ดสุด
แจ่มแจ่มใครคนตีตั้งวะ
โอ้โหพอดีไหมโอ้ พอได้อยู่มั้ง
ฮะ
ได้ไหม
พอดีวะยังพอดี
ถอยหลังได้เออ
ใส่ power ก็พอดีแหละ
เออ
เดี๋ยวเอ็นบอกกับหลังหน่อยๆพอดีครับ
สุดเถอะ
นั่งอย่างนี้นะมันไม่ปวดหลังมันนั่งหมูหวานอยู่เนี่ย
เออ
ไม่ต้องลองไอ้แกขึ้นมานั่งเดี๋ย
ให้พี่วัดนั่งเลย
นะผมได้ฮะผมได้ฮะเสี่ยนุ้ยมา
มาขึ้นมาลองนั่งดู
เสี่ยนุ้ยนั่งเดี๋ยวผมจับกล้องเองครับ เอานะครับนี่คือเสี่ยนุ้ยจะขึ้นไปนั่งแล้วนะครับ เบาะใหม่เบาะใหม่
ฉลองบอก
ฉลอง
เราขึ้นขานี่ขึ้นก่อนหัวยาวมันนั่นเลย
โอ้ยตายคน
พอดี
พอดีเลยฮะ
พอดีแหละ ถ้าเป็น power มันจะเลี้ยวง่ายขึ้นยังไง
ดีป่ะ จับมา
สุดยอดเลยพี่
บอกแล้วอีกเบาะหนึ่งเลย
บอกหนึ่งเลยเนาะ
งาม
เอาไปอีกพันหนึ่งอ่ะนู่น
บู
อุ้ย
ไม่มันเป็น power มันก็จะเลี้ยวง่าย
เธอก็บอกอีกเบาะหนึ่งกำลังพอดี
ใช่ใช่เบาะหนึ่ง
เจ๊ผม
แต่เบาะนี้เราไว้ทำสำหรับพวก นั่งนอนพวกเบาะยาวเบาะพื้นอีก
หมอไม่มีใครไปนั่งไปนอนเลยนี่หรอเพราะว่าหัวมันมันมันเป็นหัวไม่ใช่หัวนี่
เบาะแอร์เนาะ
เบาะมันต้องแบบนี้นะเนี่ย
เออ
นี่
อย่างนี้แหละ
แต่เราต้องหุ่มไหม
ใช่ใช่แล้วค่อยทำใหม่ อ่ะทีนี้ก็เช็ค
ครับ
น้ำมันเช็คอะไร
เช็คน้ำเช็คน้ำมัน โดนโดนโดน
สุดยอดเลยครับสุดจัดเลย
ทางวัดจัดให้
ช่างวัด ดูแล้วครับ โอ้
อันนี้แผ่นตรงนี้ก็เสีย
ครับ
ไม่มันต้องมันต้องทำแผ่นใหม่เลย
อืมต้องทำแผ่นใหม่แผ่นใหญ่ไปเลยเนาะ
อันนี้แผ่นมันน้อย
นี่ครับผมใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวก็จะเช็คระบบน้ำก็จะได้เดินทาง กลับบ้าน อ่าโอเคครับผม
แต่ลูกนี้ไม่มีไฟ
แบตลูกมันต้องมีไฟ แล้วถ้ายกหางมัน
เอาละครับสตาร์ทแล้วครับ
ยังนิ่มเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาดูการยกหางนะครับว่าจะตรงไหมหลังจากที่ เราได้ทำการเชื่อม เจ้าตัว เจ้าตัวนี้ครับที่หัก เดี๋ยวไปทำสีเพิ่ม เอาได้เท่านี้ โอเคไหม <coughs> ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเดินทาง กลับบ้านครับเอาไปทำสีใหม่ <laughs> เอามาฟังเสียงเครื่องครับ เดี๋ยวมาดูเบาะใหม่ครับเบาะใหม่ โอ้ล็อกล็อกเดี๋ยวดูเบาะใหม่ครับ
ซื้อสมัย
เออซื้อใส่มาให้แต่ ให้แต่ ล็อกได้ ก็เช็คระบบไฟรีระบบไฟท้าย เดี๋ยวค่อย
ตัวมันน้อยรอดนะ ไปเลี้ยวข้าง หรือว่า หลังอ่ะ
ติดไหม ตัวนี้ไม่ติดนะ
ฟังนี่ดู เจ็ดดูฟังนี่ เจ็ดดูแต่มันไม่ค่อยแจ้ง
เออ
แต่มันไม่ค่อยแจ้งเท่าไหร่
หัวน่ะ
ขวาไม่ติด ซ้ายขาดหรือเปล่า
แต่ฟังนี่ไม่เจ็ด
นี่นะ ตอนขาดละ แล้วขามันตีได้น่ะ
ข้างๆติดอยู่
เจ็ดอยู่ ไฟตัวนี้
แล้วรอมันขาด ไร
ต้องเดินไฟใหม่
ครับเมื่อกี้หลอดมันขาด
พอวิ่งได้ไหมพี่ พอไปได้ไหม
ฮะ
พอพอวิ่งได้ไหม
ได้ ได้เป็นไงบ้าง
อ่ะ
โอเคครับ
จะเพิ่งรับเดี๋ยวไฟมันยังไม่ขาด
เออ เดี๋ยวตั้งลำเลยพี่ตั้งลำหน่อย เดี๋ยวให้
อย่ามาแบกด้วยนะขอตัวมา
โอ้ เครื่อง โอ้เบรก เบรกใช้ได้ครับ
เอ๊ะดูกระจกไอ้เบิ้ง เอากระจกไหนเอาของไปไหน
ถอนออก
อีก เอ๊ะค่อยพูดเอาเข้าไปอีกจะหน่อย เข้าไปอีกหักไปอีก
โอ้ <laughs> เบรกครับสุดยอด เออ เบรกใช้ได้เบรก เดี๋ยวจะตั้งลำครับ เอ๊ะควันเป็นไงพี่ควันโอเคไหมควันเครื่อง
ธรรมดาของมัน
ธรรมดาเนาะ ใส่เทอร์โบไปก็ แรงก็ดี เดี๋ยวเราตั้งลำก่อน ก่อนเดินทาง โอเคครับผม เดี๋ยวทีมงานเราก็จะได้ ออกเดินทาง เรียบร้อย
ล็อกได้อยู่ประตูอะ
ฮะ
ประตูล็อกได้เลย
ล็อกได้ไหม
ได้
เออ
นั่นนั่นล็อกมาล็อกเลย ที่มีรูให้
เออ ล็อกกระลอน
ใช่
เออ ได้ได้ได้ <coughs> ขอบคุณไปยังช่างต้อมกับช่างเอี้ยงด้วยนะครับ ช่วย ทีมงานเราเช็คระบบ ตัว เทเลอร์นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการออกเดินทางนะครับ ไปยัง ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ พอดีมารับคุณปู่กลับบ้านนะครับ จะได้ออกเดินทางไปครับโอเคครับ